ดังนั้นชีวิตเราที่มีทุกข์ขึ้นมาเนี่ยมันมีเหตุเกิด มันไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยความทุกข์มันเกิดขึ้นมาลอยๆ ทุกข์เกิดขึ้นมาลอยๆไม่ได้ ทุกข์ทั้งหลายเกิดเพราะเหตุ ดับไปก็เพราะเหตุมันดับ ดังนั้นทุกข์ทั้งหลายเนี่ยกองทุกข์ทั้งหลายก็เกิดจาก ผัสสะหรือสัมผัสนั่นเอง ผัสสะทั้งหลายเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ผัสสะทั้งหลายเป็นเหตุให้เกิดกรรม ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดสัญญาผัสสะเป็นเหตุให้เกิดสังขารผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา ผัสสะเป็นต้นกำเนิดของหลายอย่างมากเลย กรรมทั้งหลายก็เกิดจากผัสสะ ดังนั้นถ้าเราคุมผัสสะสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ กรรมทั้งหลายจะสิ้นไปได้ทุกข์ทั้งหลายจะสิ้นไปได้ ใครควบคุมผัสสะ สัมผัสทั้งหกของตนเอง คนนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติ ที่เป็นไปเพื่อความสะดวกต่อการเข้ามรรคผลนิพพาน